เรากำลังจะมาหาเขาเรียกว่า เห็ด
เออ
เมาหรือว่าเห็ดขี้ควายครับ ตอนนี้เห็นไหมนี่คือเห็ดขี้ควายนะ อ่าเนี่ยเราจะหยิบขึ้นมาครับอ่านี่คือเห็ดขี้ควายใส่ฝ่ามือปั๊บอย่างนี้ครับ จุดนี้แหละครับที่ฝรั่งหรือว่า คนต่างชาติที่ไปวังเวียงเนี่ยแล้วก็ไปใช้เห็ดนี้นะครับ ในทางที่ผิดครับพอในทางที่ผิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอาการข้างเคียงของมันอาจารย์
เอ่ออาจจะเกิดอ่าการคลื่นไส้อาเจียนครับ
ครับ
แล้วก็เห็นภาพหลอน แล้วก็
อ่า
ทำให้ควบคุมสติไม่อยู่ครับ
ลักษณะของมันเนี่ย จะคล้ายๆพวกเอ่อไซยาไนด์ใช่ไหม
เออ ไม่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 ขนาดนั้นครับ
ครับ
แต่อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับกุญแจที่จะนำไปสู่ความผิดถูก ที่เราจะไปซึมซับความรู้สึกนั่นเองครับ
อืม นี่คือลักษณะของเห็ดขี้ควายนะครับตอนนี้เรากำลังจะเก็บเห็ดขี้ควายเราไม่สามารถที่จะให้ท่านเห็นใบหน้านักวิชาการและผู้บรรยายได้ครับเราให้ท่านเห็นในวัตถุดิบที่เรากำลังค้นหาครับนี่คือเห็ดขี้ควายนะครับอ่าเห็ดขี้ควายเราก็จะ โคเลโคเลดูแล้วก็จะค่อยๆเปิดดูนะครับ ค่อยๆเปิดหาเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะจะเป็นเส้นๆอ่าอาจารย์ก็หยิบขึ้นมาแล้ว เอาแล้วนี่ก็จะเป็นเห็ดขี้ควายที่อยู่ในมืออาจารย์ครับ ลักษณะการทำงานของมันเนี่ยเราก็อธิบายไปแล้วนะครับว่าเห็ดขี้ควายเนี่ยมันจะทำให้เกิดการหลอนหรือว่า ในจินตนาการที่เกินขอบเขตที่ทางกฎหมายเขากำหนดนะครับ ค่าเนี่ยเห็ดขี้ควายนี่หยิบขึ้นมาแล้วปั๊บนี่ กฎหมายยังไม่มีข้อบัญญัติครับว่าเห็ดขี้ควายเนี่ยเป็นเรื่องของ การผิดกฎหมายครับนี่อันนี้เห็ดขี้ควายใครยังไม่รู้ว่าเห็ดขี้ควายหน้าที่มันทำอะไรครับมาหาเก็บกินเห็ดขี้ควายได้พอกินเห็ดขี้ควายลงไปแล้วอาการข้างเคียงมันจะเกิดอะไรอย่างรุนแรงอาจารย์
เออจะเกิด ทำให้เรามีความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติครับ
อืม มันจะออกในลักษณะอย่างนั้น
<laughs> ครับผมทำให้เรา ไม่มีถ้าเข้าสู่สภาวะ ego death ครับ
อือหือ
สภาวะ
ก็คือคุณจะเป็นคนที่อยู่เหนือมนุษย์เลย
เป็นสภาวะเอ่อไร้ไร้อัตตาครับไม่มีอัตตา
ไร้อัตตา ไม่มีอัตตา
ครับผมเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ
อันนี้คือ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินี่แหละครับ ก็คือเห็ดขี้ควาย เราไม่อาจจะให้ท่านเห็นใบหน้าและ ไม่อาจจะให้ท่าน ได้เห็นรูปลักษณะของพวกเราได้เราก็อธิบายเรื่องเห็ดขี้ควายเป็นเช่นนี้แหละครับ